โอ้โห เปิดเข้ามาเลยครับ จะโดนข้อหาบุกรุกไหมนะครับ จมไหม มา จมไหม จะวิ่งได้ไหม ไปบอกทางเพื่อนนะครับมันแล่นไปทางไหน นี่ฮะหนองนะครับเนี่ยฮะ พาเลย เกียร์มันลดเกียร์มันลด นั่นละ โอ้แห้งอยู่ว่ะ โอ้ น่ะมันต้องพุ่งผมว่าโอ้นิดเดียว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็จะมาเอารถตักนะครับที่มาซื้อไว้เมื่อวานนะครับนะฮะ ก็จ้างเทรลเลอร์ อู่ช่างเทานะครับมา เอานะครับ เดี๋ยวรอ ให้ เจ้าของรถนะครับมาเปิดประตูก่อนนะครับอยู่ข้างในนู่นครับ ไม่รู้ว่าจะเอาออกได้ไหมครับวันนี้ มาเดี๋ยวมารอชมกันครับผมว่าเราจะเอารถตักออกได้ไหมโอ้เปิดประตูได้อยู่เนี่ย โอ้ นักตัว โอ้โห เปิดเข้ามาเลยครับ จะโดนข้อหาบุกรุกไหมนะครับ โอ้ ประตู แต่ล้มเหรอวะ อ๋อไม่ล้มครับนี่ครับเขาล็อกไว้อยู่ ปุ่นข้างในปุ่นไม่ต้องออกอะไรบ่ ปุ่นเห็นแต่หลังคาปุ่น
เที่ยงนี่บ่ล่ะ
ได้อยู่เขาไปซื้อน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ เดี๋ยวครับออกมาพี่หล่ะเจ้า เข้าเสียบเขานี่ก็ได้ เดี๋ยวมันแล่นออกมาถ้ามันบ่ได้ก็ให้เพิ่นรับผิดชอบไหม ให้เพิ่นรับผิดชอบให้ออกมาได้ให้ได้อ่ะ <laughs> เพิ่นว่ามันบ่ล่ม เขาว่ามันไม่สุดนะครับดินไม่สุดนะครับเขาว่ารถมันวิ่งอยู่ เดี๋ยวลองเอาน้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็ไปสตาร์ทเครื่องขับมานะครับมันจะมาได้ไหม ไปติดตามชมแล้วครับ เติมน้ำมันใส่แล้วนะครับ ตอนนี้เติมน้ำมันใส่แล้วเดี๋ยวเราจะมาวิ่งออกไปนะครับมันจะวิ่งได้ไหม แขนก็ยกได้ครับ ได้ไหมยัง
บ่ได้
ฮะ
ปลานี่บ่ได้พัน
บ่ได้ขันฝา
โอ้
แทงเล็บแทงหายอ่ะ มันบ่ดันหรอกเลย
ไว้ออกแล้วกองแล้ว
เมื่อกี้แถวบ่
<laughs>
ไอ้ภาษาไทยคนเดียว
ว้า
พวกร้านเปิดเป็นสบู่ใหม่ๆใส่ไป
วิ่งออกมาครับมันจะ มาชมนะครับว่ามันจะวิ่งได้ไหม มันสิตกได้เล็กมันสิตกข้างเทิง จมไหม มา จมไหม จะวิ่งได้ไหม ไปบอกทางเพื่อนนะครับมันแล่นไปทางไหน ไปบอกทางเพื่อนนะมันสิแล่นไปทางไหนมันสิล่มนะ นี่ฮะหนองนะครับเนี่ยฮะ โอ้วิ่งดีครับรถ เฮ้ย เกียร์รถป่ะ ว่ะ เกียร์ท็อกก็สิรถ เก็บตกใจแล้วอ่ะ ค่าจูรูนี่ว่าได้เลย <laughs> เวลาวิ่งตามเส้นนี้ละ โอ้วิ่งออกได้ครับ อ๋อเกียร์ หนึ่งมันอยาก วิ่งลงครับ โอเคครับ ถ้าวิ่งได้ขนาดนี้ก็พอได้ครับ รถ ใครหาไป วิ่ง ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เกียร์ไม่อยากหลุดตัวนั้น เกียร์หนึ่งมันอยากหลุดนะครับมันอยาก วิ่งคืน ว่า ต้องจับไว้ครับ แต่พอได้ครับ โอ้ คาเลย เกียร์มันลดเกียร์มันลด นั่นละ โอ้แหงอยู่ว่ะ โอ้ เกียร์หนึ่งมันอยากหลุดนะครับมันต้องได้เข้าบ่อยๆ เดี๋ยวมาชมตอนเอารถขึ้นครับ ว่าจะหวาดเสียวขนาดไหน โอ้ถ้าวิ่งทางปูนไม่หลุดนะครับเกียร์นะ วิ่งดีเลย เพราะว่ามันใช้กำลังหนักนะครับวิ่งอยู่ทางมันสุดนะ ถอยหลังขึ้นครับ น้ำมันตรงที่มันออกมันออกข้างบนนะครับลืมปิดฝาข้างบนไว้นะมันเลยไหลลงมาข้างล่างนะครับ แต่ระบบไฮดรอลิกพวกนี้ก็ ไม่มีปัญหานะครับพวกนี้นะ ไม่มีซึมนะครับ นะฮะ ระบบเกียร์ก็โอเคครับแต่ถ้าลงงาน ดินสุดๆลมๆเนี่ยมันอยาก หลุดนะครับเกียร์นะเกียร์ speed ของเกียร์นะครับมี1 2 3นะครับ พอเข้าแล้วมันอยากหลุดนะครับ แต่วิ่งทางปูนเนี่ย วิ่งได้สบายครับไม่หลุดนะเกียร์ เครื่องก็โอเคครับไม่มีควันเลยนะครับเครื่อง เพิ่งทำมาใหม่นะครับเครื่อง นะฮะ JH30 ครับบุงกีก็มี ตาปไหลก็พอใช้งานได้ครับ ราคา นี่นะ มาดูมาชม ตอนขึ้นครับมันจะขึ้นไหวไหม นะฮะ โอ้ถือว่าแรงครับโอ้เกียร์หลุด เกียร์หลุดเกียร์หลุด จับไว้นะ เกียร์หนึ่งมันอยากหลุดอ่ะ บอกเกียร์นะไหม เฮ้ เกียร์หนึ่งอ่ะ speed มันอยากหลุดต้องจับไว้อย่างน้อย มันอยากหลุด ต้องดันไว้อย่างน้อย เดี๋ยว <laughs> มันเลี้ยวข้างหลังนะครับเพราะว่าจะสับสนหน่อย นะ จะไปใกล้ตาเด้อ นั่นหลุด เกียร์มันอยากหลุด เอาอย่างมัดไว้บ่ โอ้เสร็จเท้าเลยเว้ย เบรกไม่มีนะครับเป็นระบบเบรกเกียร์ท็อกนะครับใช้เกียร์เดินหน้าถอยหลังเบรกนะครับรุ่นนี้นะ ขึ้นไหม ต้องพุ่งนะครับ โอ้ถ้าไม่ได้จ้างรถ ช่างเฒ่ามาเนี่ยใครจะกล้าขับขึ้นนะครับ ผมไม่ขับนะครับผม หาเอาอย่างมัดบ่
สั่งไม่ก็มันหลุดขึ้นบ่ได้เลย
เดี๋ยว เอาอะไรมามัดก่อน ลองดูครับมัดไว้แล้ว ไอตัวจับมันหลุดต้องวิ่งขึ้นแรงๆนะครับ ปิดโอ้สุดยอด เรียบร้อยเรียบร้อยครับ ขึ้นอย่างปลอดภัย
แก แก
ถอยอีกถอยอีก
ก็ได้
ถอยอีกวะ โอเคโอเค ปิดปอกแปกเลยเด้อ โอเค
เมียเลยบ่
มันต้องพุ่งขึ้นรถพวกนี้ ถ้าบ่พุ่ง
ยางของอ่อนน้ำแล้ว
แมน หลายปัจจัยครับ
แต่มันเป็นเสี้ยนหลักขึ้นได้ได้เนาะ
ไปครับผม เดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับ ใครหาอยู่ก็ลองติดต่อสอบถามมาได้ครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ